ญาณชาวนาไทยแห่งนี้ นะคะ หรือเรียกสั้นๆที่นี่ว่านาเฮียใช้ นะคะ วันนี้จะเป็นทริปพิเศษที่ทุกท่านนะคะ จะได้เข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของกิจกรรมด้านใน นะคะ ก็สำหรับรถรางคันนี้นะคะ จะเป็นรถรางที่เราใช้สำหรับไว้เตรียมนะคะ รับคณะศึกษาดูงานนะคะ ซึ่งเราเปิดรับงานนะคะ ที่เราใช้ในการผลิตต้นกล้าแผ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆของเราใช้สำหรับสีข้าว มีทั้งข้าวสารข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะคะจำหน่ายอยู่บริเวณร้านจำหน่ายของฝากนะคะ บริเวณ อันนี้จะเป็นผักคะน้านะคะ ซึ่งปลูกลักษณะแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เรื่องของสารเคมีนะคะ ป้องกันแมลงได้มา อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมการดำนาปลูกข้าวนะคะ ทางด้านซ้ายนี่เลยค่ะ มีดอกลาเวนเดอร์นะคะอันนั้นเรียกต้อยติ่งน้ำ ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยต้อยติ่งน้ำ ภาษาอังกฤษลาเวนเดอร์ อย่างทางซ้ายมือนี้ก็เป็นแปลงสำหรับ วางก้าหมดเลยนะคะ